หลวงพ่อน้อย วัดป่ายางนอก อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ พระเกจิยุคโบราณแห่งเมืองลับแล ผู้สร้างตะกรุดในตำนาน คือตะกรุดเทวดาขี่เสือ เป็นหนึ่งใน5สุดยอดตะกรุดเนื้อตะกั่วเมืองไทย และอายุน่าจะเก่าแก่ที่สุดในวงการ เป็นตะกรุดในฝันของนักสะสมเครื่องรางหลายคน หายากมากถึงมากที่สุด และมีความเก่าแก่กว่าตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ที่เรียกว่าตะกรุดเทวดาขี่เสือ เพราะตะกรุดที่ท่านสร้างขึ้นมานั้น ด้านหนึ่งลงจานยันตรีนิสิงเห อีกด้านลงจานเป็นรูปเทวดาขี่เสือ หรือรูปคนขี่เสือ ท่านเป็นชาวเวียงจันทร์ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อตอนอายุ 15 ปี ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดน้ำใส อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ สถานที่อันได้ชื่อว่าเป็นตักกศิลาของเมืองลับแล เป็นสถานที่ศึกษาวิชาทั้งด้านการเรียนหนังสือ